ใครที่มีนิสัยชอบเลื่อนนาฬิกาปลุกตอนเช้าบ่อยๆ หรือว่าตั้งรัวๆแล้วไม่ตื่นสักทีเนี่ยค่ะ ต้องหยุดฟังพอดแคสต์นี้เลย เพราะว่าการที่เรายิ่งเลื่อนนาฬิกาปลุกนะคะ มันทำให้เรายิ่งออกห่างจากความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับ Kluaymai's lecture bag Podcast กับเจนนี่หรือ Kluaymai ผู้ที่เชื่อว่าเราก็ต่างเป็นนักออกแบบชีวิตตัวเองพอดแคสต์นี้จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย การพัฒนาตัวเองให้ครบทุกมิติ การมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความสุขในแบบของเรามาฝากกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับเรื่องการตื่นนอนนะคะ ซึ่งเป็นเป้าหมายฮอตฮิตมากๆอีกหนึ่งอันที่หลายคนตั้งนะคะ เพื่อจะตื่นเช้าไป ออกกำลังกายจะได้มีสุขภาพที่ดีหุ่นที่ดีขึ้น ตื่นเช้ามาอ่านหนังสือ ตื่นเช้ามาทำสมาธิ ตื่นเช้ามาทำอาหารคลีนนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็มีเวลาได้ทำอะไรก่อนที่เราจะรีบๆออกไปทำงานหรือไปเรียนถูกต้องไหมคะ แต่แน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ยากมาก แล้วก็หลายคนทำไม่ค่อยสำเร็จนะคะ มีไอดอลเป็นอาจจะเป็นคุณรวิทย์เนาะหรือแม้กระทั่งอาจารย์ชัชชาตินะคะ ที่เขาโหยดูมีวินัยมากเลยตื่นเช้าได้ทำอะไรที่ productive วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการตื่นเช้าและการลุกโดยที่ไม่เลื่อนนาฬิกาปลุกเนี่ยมันมีผลดีกับเรายังไงบ้าง และทำยังไงเราถึงจะเป็นคนคนนั้นที่ลุกขึ้นมาแต่เช้าโดยที่เราไม่เลื่อนนาฬิกาปลุกนะคะ ก่อนอื่นขอเริ่มด้วยประโยคนี้เลยค่ะ เป็นประโยคที่ mentor ของ Kluaymai ที่ชื่อว่าพี่นินอยนะคะ เจ้าของหนังสือ The Promise Keeper ได้กล่าวไว้ เขาบอกว่าหากคุณกดเลื่อนนาฬิกาปลุกแสดงว่าสิ่งแรกที่คุณทำในทุกเช้า คือการสะสมนิสัยเบี้ยวตัวเอง ฟังแล้วก็ถึงกับจุกเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าหนึ่งในคุณสมบัติที่จะพาเราไปถึงเป้าหมาย แล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ย ก็คือการมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองสัญญาไว้ ถ้าภาษาอังกฤษขอเรียกมันว่า self commitment นะคะ ก็คือการที่เรารับผิดชอบต่อสิ่งที่เราตั้งไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เรากดเลื่อนนาฬิกาปลุกค่ะทุกคน มันคือการที่เราเบี้ยวสัญญากับเราคนเมื่อคืน ตอนที่เราตั้งไว้ว่าเราจะตื่นเท่านี้ แต่สุดท้ายเราก็ไม่ยอมตื่นเนาะ การที่เราทำหนึ่งครั้งนะคะ แน่นอนมันก็จะมีครั้งที่2ที่3ที่4โผล่มานะคะ ทุกคนน่าจะเข้าใจดี ซึ่งมันก็เป็นการสะสมนะคะ การกระทำแรกตอนเช้าที่เราเบี้ยวตัวเองนั่นเอง แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องอุปนิสัยเท่านั้นนะสิคะทุกคน Kluaymai มีไปทำ research ต่อเนาะเจอบทความหนึ่งค่ะที่ดร. แดเนียล บารอน นักประสาทวิทยา ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Let's Talk About Sleep: A Guide to Understanding and Improving Your Slumber แปลเป็นไทยก็คือหนังสือที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับเพื่อที่จะมาเข้าใจแล้วก็พัฒนาเรื่องการตื่นการง่วงนอนอะไรอย่างนี้ของเรานะคะ การนอนหลับแล้วก็การตื่นนะคะ มันไม่เหมือนการกดปุ่มสวิตช์ไฟ ที่เราจะคิดจะกดเปิดไฟมันก็ติดกดปิดมันก็ดับนะคะ ปุ๊บปั๊บจะกดเปิดกดปิดยังไงก็ได้มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่การตื่นนอนเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่สมองต้องใช้เวลาเตรียมตัวนะคะ ซึ่งสมองเนี่ยใช้เวลาเตรียมตัวอาจจะเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ฉะนั้น ดร.แดเนียลก็ได้บอกไว้ค่ะว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในการที่เราทำตอนเช้า คือการที่กดเลื่อนนาฬิกาปลุก หรือการที่เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ถี่ๆหลายๆอันแล้วไม่ตื่นสักทีค่ะ แม้ว่าเราจะรู้สึกดีเนาะที่ได้ทิ้งตัวกลับไปลงนอนนะคะ เตียงดูด แต่ปัญหาที่ตามมามันใหญ่มากค่ะ มันคือเมื่อเราตื่นนอนอีกครั้ง ในเวลา 10 20 30 หรืออาจจะมากกว่านั้น ตามเวลาที่เราได้เลื่อนออกไปเนี่ย มันจะทำให้สมองของเราสับสนมากๆ และทำให้เราเริ่มต้นวันด้วยความมึนๆงงๆ ไม่สดชื่นนั่นเอง เชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจแน่ๆเลยนะคะ ว่าการตื่นมาตอนเช้าแล้วทำให้ทั้งวันมันเสื่องๆซึมๆเนี่ยมันเป็นยังไง แต่คำถามคือรู้แล้วว่าควรพัฒนานิสัยนี้ให้ดีขึ้นนะคะ อยากทำเหมือนกันแต่มันทำไม่ได้ต้องทำยังไง วันนี้กล้วยไม้ก็เลยหยิบยกนะคะ เป็น 5 กลยุทธ์ตื่นนอนโดยไม่กลับไปงีบหลับอีก จากหนังสือ Miracle Morning ทุกสิ่งในชีวิตจะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้ามาฝากกันด้วย ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนได้เล่าว่ามันจะมีระดับแรงกระตุ้นในการตื่นนอน หรือว่า Wake Up Motivation Level ขอเรียกย่อๆว่า WUML นะคะ ไอ้เจ้า WUML เนี่ยมันจะมีระดับตั้งแต่ 0 ถึง 10 เลย 0 ก็คือแบบว่าตอนหลับๆเนาะ 10 ก็คือตื่นเต็มตาสดชื่นและ 100% ซึ่งเมื่อนาฬิกาปลุกของเรานะคะ ดังปลุกเราตื่นขึ้น ระดับของ WUML ของเราจะอยู่เพียงแค่ระดับ 1-2 เท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นก็ว่าได้เลยค่ะทุกคน ฉะนั้นร่างกายและสมองของเราเนี่ยก็พร้อมเพรียงพร้อมใจที่จะสั่งให้เราพุ่งตัวกลับไปลงเตียงอย่างรวดเร็วและเป็นธรรมชาติมาก บางครั้งเราคลำปิดนาฬิกาปลุกเรายังไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งจริงๆมันก็จะสอดคล้องกับที่ดร.แดเนียลได้พูดไว้เนาะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังมึนๆงงๆสับสนมากเลย แล้วก็การที่เราปลุกถี่ๆมันคือการที่เหมือนเรียกตัวเองจากภาวะหลับขึ้นมากึ่งหลับกึ่งตื่นวนไปแล้วมันทำให้เรางุนงงแล้วก็ไม่ตื่นเต็มตาสักทีนั่นเอง ทีนี้ในหนังสือของ Miracle Morning ค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าเขาได้แนะนำ 5 วิธีที่จะทำให้เรานะคะ ถึงแม้จะลุกมาด้วยเลเวลนะคะ การตื่นของ WUML ที่ 1-2 เนี่ย เราจะมากระตุ้นตัวเองให้จาก 2 เนี่ยกลายเป็น 10 ตื่นเต็มตาด้วย 5 ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะไม่ได้มาเริ่มที่ตอนลืมตาตื่น แต่เราจะเริ่มนะคะ กันที่ก่อนนอนเลย สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่เพียงแค่ตั้งเวลาที่เราจะตื่นแล้วก็สัญญากับตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ให้เราพูดกับตัวเองดีๆตั้งแต่ก่อนนอนเลยค่ะ ในหนังสือจะใช้คำว่าตั้งปณิธานก่อนนอน คือให้เรานะคะพูดกับตัวเองบอกกับตัวเองโดยมีความคาดหวังเป็นในเชิงบวก ว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันที่น่าตื่นเต้นนะ มันอาจจะเป็นวันที่รอคอย มันมีอะไรที่เราจะต้องไปทำหรือเปล่า แล้วเราก็บอกตัวเองว่าพอนาฬิกาปลุกดังปุ๊บเนี่ยเราจะเด้งตัวปั๊บ เพราะอะไร เพราะความคิดแรกของตอนเช้านะคะ มันคือความคิดสุดท้ายของเมื่อคืน ฉะนั้นถ้าเราพูดกับตัวเองว่า โอ๊ยได้นอนแค่6ชั่วโมง พรุ่งนี้ล้าแน่ๆ พรุ่งนี้จะตื่นไหวไหม เช้ามาเราก็จะงองแงว่าเราจะตื่นดีไม่ตื่นดี แล้วสุดท้ายก็ไปนอนต่อนั่นเอง แต่ถ้าเรานะคะพูดกับตัวเองดีๆ พรุ่งนี้มีอะไรจะต้องไปทำ พรุ่งนี้ฉันจะไปทำนู่นทำนี่ มันจะเป็นวันที่สดใสนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะกระตุ้นให้เราอยากตื่นขึ้นมานั่นเอง ถ้าขอปรับอีกนิดนะคะ ให้เป็นสไตล์กล้วยไม้ กล้วยไม้จะตั้งคำถามว่า ลองคิดดูนะคะเพื่อนๆว่าอะไรนะคะทำให้เราอยากตื่นนอนในตอนเช้า อะไรที่เป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะตื่นไปทำอะไรในวันพรุ่งนี้ บางคนอาจจะเป็นงาน ถ้างานตอบโจทย์ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ใช่ อาจจะลองหาแรงบันดาลใจเนาะในการที่ทำให้เราอยากลุกขึ้นมาทำอะไรในตอนเช้า อาจจะเป็นเป้าหมายการพัฒนาตัวเอง เป้าหมายอย่างในวันนี้คืออยากรักษาสัญญากับตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ลองดู ลองหาเหตุผล แล้วก็คุยกับตัวเองดีๆ ตั้งแต่ก่อนจะนอนนะคะ ถัดไปที่ข้อ2 คือการวางนาฬิกาปลุกไว้ไกลๆค่ะ ไปอยู่อีกมุมห้องนะคะ คนละโยชน์เลยก็ดี ถ้าวางไว้ใกล้ๆนะคะ เราจะใช้สัญชาตญาณในการกดปิดมันโดยที่เป็นออโต้ไพลอตนะคะ แล้วเราก็จะหลับต่อได้ทันทีเลย ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นนั้น ถ้าเราได้ลุกเดินออกไป อย่างน้อยมันจะทำให้เราได้ขยับมากขึ้นแล้วระดับเลเวลของ WUML มันก็จะกระตุ้นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วค่ะ ต่อไปข้อ3นะคะ เลเวลต่อไปได้เวลามาเผชิญหน้ากับน้ำค่ะ ก็คือพอเรากดปิดนาฬิกาปลุกปุ๊บ เดินไปห้องน้ำต่อทันทีค่ะ ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ แม้จะง่วงในหนังสือก็บอกว่าทำไปแบบง่วงๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าการได้เจอกับน้ำแม้กระทั่งการได้ขยับร่างกายตอนแปรงฟันตอนขยับล้างหน้า มันจะช่วยให้ร่างกายเราตื่นมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปข้อ4นะคะ เรายังไม่หยุดกับน้ำนอกจากจะล้างหน้าแปรงฟันแล้ว ให้ต่อด้วยการดื่มน้ำนะคะ ตอนเช้า1แก้ว ซึ่งเราอาจจะเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ จะได้ง่ายสะดวกแล้วก็หมดข้ออ้างว่าเราต้องเดินไปเอามันไกลอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งข้อนี้กล้วยไม้มองว่าไม่ใช่เพียงกระตุ้นเรื่องการตื่นเนาะ มันดีมากๆเลยต่อร่างกาย เพราะว่าเราต้องดื่มน้ำให้ครบ8แก้วนะคะ อยู่แล้ว และการที่เราได้ดื่มน้ำไปตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ย มันก็ช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่าย มันก็จะช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยเนาะ มันมีช่วงหนึ่งที่อันนี้แชร์ค่ะ กล้วยไม้เคยทำมะนาวฝานนะคะ ตอนเช้า แล้วก็ตั้งใจดื่มให้หมดแก้วนะคะ ก็คือเอาน้ำมา infuse เอามะนาวเนาะเลมอนแช่ลงไปนะคะ แล้วก็ตั้งใจดื่มให้หมดแก้ว ซึ่งกล้วยไม้บอกเลยนะ ไอตอนทำตอนง่วงๆอะทุกคน มันยากจริงๆที่ทำให้เราดื่มจนหมดแก้วแบบ 250 มิลลิลิตรอะไรเงี้ย แล้วพอแบบตั้งใจจะพยายามดื่มมันให้หมดอะก็คือตื่นเกือบเต็มตา 100% แล้วจริงๆนะคะ สุดท้ายข้อ 5 นี้แล้วแต่เรากันค่ะ แต่ในหนังสือบอกว่าให้เราเปลี่ยนชุดแล้วก็มาออกกำลังกายกัน ซึ่งข้อนี้ใครเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอะไร แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสายออกกำลังกายแบบกล้วยไม้นะคะ ผู้เขียนก็บอกว่าอย่างน้อยขอให้เราได้เปลี่ยนชุดแล้วก็ขยับร่างกายนิดๆหน่อยๆ ให้ต่อมเหงื่อทำงานจริงๆแค่นาที2นาทีก็เพียงพอค่ะ มันจะสามารถทำให้ระดับ WUML ของเราพุ่งขึ้นนะคะทะยานเต็ม10ได้เลย แล้วเราก็จะสดชื่นด้วย ส่วนตัวกล้วยไม้เองนะคะ ตอนนี้พยายามทำอยู่นะคะ มาชวนเพื่อนๆทำไปพร้อมๆกัน ก็คืออาจจะไม่ได้ออกกำลังกายอะไรหนักมาก กล้วยไม้จะใช้เป็นโยคะนะคะ ยืดเส้นคอบ่าไหล่หลังขาแขนอะไรแบบนี้เพื่อลดอาการนะคะออฟฟิศซินโดรมด้วยแล้วการยืดเส้นเนาะก็ทำให้เป็นการออกกำลังกายเบาๆอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วร่างกายมันก็จะตื่นเต็มตานั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น5 ทริคนะคะที่จากในหนังสือบวกกับประสบการณ์ของกล้วยไม้ที่แชร์ไปเพิ่มเนาะว่ามีอะไรบ้างที่ช่วยให้เราได้ตื่นเต็มตา หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะคะ มาสะสมนิสัยของอาจจะไม่ต้องตื่นเช้ามาก แต่สะสมนิสัยของคนที่รับผิดชอบมี self commitment ในการตื่นตามเวลาที่เราจะตื่นไม่งอแงไม่เลื่อนปลุกแล้วมันจะส่งผลเสียต่อทั้งร่างกายเราที่เป็นเรื่องสมองทำให้เราเบลอๆทั้งวันรวมถึงเรื่องนิสัยของเราซึ่งมันจะไปกระทบนะคะ การรักษาสัญญาในการทำเป้าหมายอื่นๆนะให้สำเร็จตามไปด้วย เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าลองเปลี่ยนให้เราสามารถตื่นเช้าได้เป็นเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้กับตัวเองได้ค่ะ เราทำได้หนึ่งอย่างแล้วมันจะมีแรงฮึกเหิมว่าเฮ้ยเราทำได้นะคะ เราเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆของตัวเองได้ การที่เราไปรับผิดชอบเป้าหมายชีวิตที่เราตั้งเป้าหมายทางด้านการเงิน เป้าหมายการงานหรือมิติอื่นๆ มันก็จะช่วยให้มีผลเหมือนกันค่ะ ที่เราก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จกับมันได้มากขึ้นนั่นเอง Kluaymai lecture bag Podcast ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีทริคการตื่นนอนอื่นๆมาแชร์นะคะ พิมพ์มาใต้ล่างเพื่อนๆใน community เราจะได้มาแบ่งปันนะคะ ว่าเรามี trick อะไรที่ทำแล้ว work ไม่ work ก็อยากให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ